คำถามแรกเลยนะครับผม คุณเฟรนรู้จักแอป Youpik ได้ยังไงครับผม
เอ่อคำถามแรกเนาะก็ดีเป็นเป็นคำถามที่ดีนะครับ
ครับ
ก็คือว่าคือแอป Youpik ผมรู้จักครั้งแรกเนาะหลายๆคนน่าจะใครที่ขายสินค้าอยู่บน Lazada อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เมื่อวันที่ แปด สิงหาคมเนี่ยใครก็ตามที่ที่มีโอกาสไปงานในส่วนของ Lazada Mega Campaign นะครับที่อาคารพิรัตอานะครับวันที่แปดเดือนแปดเนี่ยก็จะเห็นว่าเออมีบูธบูธหนึ่งนะครับสีสันน่ารักทีเดียวผมก็สะดุดตาเหมือนกัน
อ่าแปดแปดนะครับ ครับผม
ก็เห็นเป็นบูธของชื่อว่า
อ่าครับผม
Youpik ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะ Youpik นี่คืออะไรนะครับ ก็เดินผ่านไปผ่านมาอยู่ สองสามรอบ แล้วก็เลยเออสงสัยด้วยความว่าอยากจะรู้ว่าคืออะไรก็เดินเข้าไปคุยกับทางทีมงาน แล้วก็รู้สึกวันนั้นจะมีผู้บริหารท่านหนึ่งไปด้วย ก็เลยได้มีโอกาสได้คุยกับทางผู้บริหารทีมพัฒนาของ Youpik นะครับแล้วก็เข้าไปเข้าไปสอบถามแล้วคุยว่าเอ๊ะตัวเนี้ยเป็นแอปอะไรทำไมถึงถึงถึงมาโปรโมทที่งานนี้อะไรเงี้ยนะครับ
ครับผม
ก็เลยทราบว่าเป็นแอปที่เป็นลักษณะของการทำ affiliate ซึ่งจริงๆอ่ะส่วนตัวผมเองนะครับผมลืมแนะนำตัวเลยเนาะผมผมเฟรนนะครับ ก็ตอนนี้เปิดร้านเป็น วี ไอ พี อยู่บน Youpik นะครับ ดั้งเดิมเนี่ยผมเป็นผู้ขายบน Lazada นะครับ แล้วก็เป็นเอ่อ Certified Trainer ก็คือ Trainer ที่ได้การรับรองจาก Lazada เนี่ยให้สามารถเปิดสอนได้นะครับ ก็เลยเอ่อเราขาย Lazada อยู่แล้วนะครับ ก็เลยเอ๊ะมีความสนใจว่าเอ๊ะตัวเนี้ยเป็นเป็นแอปพลิเคชันแบบไหนที่ ซื้อและขายได้ในตัวเองอ่ะก็เลยก็เลยสงสัยก็เลยเข้าไปถามเข้าคุยกับทีมงานทางวันนั้นก็เจอคุณกิตด้วยนะ
อ่าครับผม
ก็คุณกิตอธิบายฟังว่าอ๋อเป็นแบบนี้นะครับคือเราสามารถที่จะเป็นผู้ซื้อและผู้ขายในในในแอปพลิเคชันตัวนี้ได้เลย ซื้อก็ได้เงินคืน
ได้
ขายก็ได้ค่าตอบแทน อย่างเงี้ยผมก็เออมันก็โอเคนะ ก็เลยเข้าไปทดลองใช้ในการซื้อสินค้า วี ไอ พี ชิ้นหนึ่งตั้งแต่วันที่ แปด เดือน แปด คือวันวันนั้นเลยอ่ะวันที่ Youpik มาตั้งบูธผมก็เข้าไปใช้งานเลย แล้วก็สั่งสินค้านะครับแล้วก็ลองสมัครเป็น
อืม
วี ไอ พี ดูว่าอยากอยากรู้ว่าเออเข้ามาแล้วเนี่ยใช้งานเป็นยังไงนะครับอืม
อืมก็ ก็ถือว่า Youpik อะครับเป็นไลฟ์สไตล์ใหม่ของคนรุ่นใหม่ละกันนะครับ ก็คือเป็นแพลตฟอร์มที่ ดูแล้วแบบคนรุ่นใหม่น่าจะชอบพวกอ่า มันเหมือนเป็นอะไรนะ เราสามารถซื้อสินค้าได้ เราได้แบบ cashback คืนด้วย มันมันดูโอเคนะในสำหรับแบบในตัวมุมมองผมเนาะโอเคครับผม
อ๋อในในส่วนของผมเนี่ยผมมองว่าปกติอะอย่างผมเองผมก็เป็นทั้งผู้ซื้อและผู้ขายอยู่แล้วนะครับก็จะมีสินค้าเอ่อหลายๆตัวที่หรือเรากินเราใช้อยู่แล้วผมก็เลยเอ้ยลองเข้าไปดูว่าอย่างอย่างผมซื้อครั้งแรกเนี่ยผมซื้อสินค้าพีเป็นผลิตภัณฑ์แบล็กมอร์ซึ่งส่วนตัวผมเองอะเป็นคนที่ที่เอ่อต้องทำงานต้องใช้สมองในความคิดและเรื่องของของการสอนด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยก็เลยลองซื้อมาแล้วก็รู้สึกว่า สินค้าที่ซื้อมาเนี่ยนอกจากเป็นของแท้แล้วนะนอกจากเป็นของแท้แล้วก็คือผมยังได้
ครับผม
cashback คืนด้วยคือเหมือนแบบมันเสียผมจ่ายไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วผมก็ก็ได้ของมาใช้มากินมาใช้มันก็ไม่ได้เสียอะไรก็ที่เหลือคือเป็นกำไรแล้วนะครับผมก็จะคิดอย่างเงี้ยมันเป็นกำไรแล้วว่าเฮ้ยผมทำทำคลิปแชร์ออกไปอะไรต่างๆเงี้ยมีคนสั่งซื้อผมก็ได้ค่าคอมมิชชั่นก็เดี๋ยวได้ค่าตอบแทนก็มันก็ถือว่า
อืม เหมือน ครับ
ก็คุ้มนะถือว่าคุ้มถือว่าคุ้มนะครับ
ใช่เหมือนสมัครสมาชิกบัตรในห้างเนาะ <laughs> แล้วก็ได้ค่าตอบแทนนะครับผม
ประมาณนั้นเนาะเอออารมณ์ประมาณนี้ครับครับผม
<laughs> ใช่ครับผมอ่าโอเคครับแล้วหลังจากลองใช้แอปพลิเคชันไปสักระยะหนึ่งเป็นยังไงบ้างครับผม
สำหรับผมนะครับลองใช้เนี่ยคือจะเรียกว่าได้ประมาณเดือนหนึ่งเนาะตอนนี้เพราะว่าวันที่แปดเดือนแปดก็ผมสมัครวันนี้วันนี้วันที่หกเดือนแปด
ครับผม ใช่แอปแอปแอปนี้ยังยังเปิดตัวไม่นานเนาะ
เพิ่งเออเพิ่งเดือนหนึ่ง
<laughs> ครับผม
คือผมมองว่ามันเป็นมันเป็นความแปลกใหม่นะคือในประเทศไทยอ่ะสำหรับผมเองอ่ะผมก็ทำเรื่องของการขายสินค้าออนไลน์นะครับเป็นทั้งผู้สอนด้วยแล้วเป็นผู้ซื้อผู้ขายด้วยผ่านมาก็หลายหลายปีละก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่
ครับ
ใหม่ใหม่มากๆสำหรับคนไทยนะคือเอ้ยมีมีมีแอปพลิเคชันหรือว่ามีแพลตฟอร์มแบบนี้ด้วยเหรอนะครับแล้วขึ้นมาชื่อว่า
อืมครับผม
Youpik Thailand ก็เป็นแพลตฟอร์มของคนไทยซึ่ง มันมาใหม่เลยอ่ะแล้วพอเราเข้าไปลองใช้ก็รู้สึกว่ามันใช้งานง่ายนะครับใช้งานง่ายในในช่วงแรกแต่ว่าอันนี้ก็ฝากฝากคุณกิตนิดนึงเนาะคือสินค้าอาจจะยังน้อยอยู่ช่วงแรก
ครับผม
นะครับจริงๆผมก็อยากเอาไปเอาไปขายเพิ่มเติมอะนะอย่างเงี้ยครับ
อ่าผมผมรับรองว่าหลังจาก เก้าเดือนเก้าเนี่ยครับสินค้าจะมีเยอะขึ้นแน่นอนครับผมขอให้อดใจร้อยหนึ่งให้โอกาสแอปใหม่นิดนึงนะครับผมขอบคุณนะครับ
ใครใครมีคอมเมนต์อะไรก็ฝากมาได้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณกิต
<laughs> ได้นะครับใต้คอมเมนต์ได้เลยครับผม
กับผมจะตอบให้นะครับอ่าจะตอบให้ในไลฟ์นี้นะครับเอ่อผมเอานี้ในเรื่องการใช้งานต่อแล้วกันคือผมคือเนื่องจากว่าตอนนี้สินค้ายังไม่เยอะก็เหมือนการค้นหาผมก็รู้สึกมันก็ไม่ได้ยากก็ง่ายดีหลายๆตัวก็ซื้อง่ายก็คือกดกดแล้วก็เก็บปลายทางได้เลยมีคูปองส่วนลดด้วยให้ด้วยซึ่งเอ่อโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราไปซื้อของตามแพลตฟอร์มทั่วไปเนี่ย
ถ้าถ้าตอบได้นะครับ <laughs> ใช่
จะไม่ได้คูปองส่วนลดตั้งแต่แรกแต่อันนี้คือได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้ามาซื้อเลย
ตั้งแต่สมัครแอป Youpik ก็เรียบร้อยแล้วครับ
เอ่อก็ก็ก็ถือว่าสินค้าที่ได้เข้ามาก็ถือถ้าเราผมว่าถือว่าคุ้มนะถือว่าคุ้มแล้วก็ อ่าแพลตฟอร์มใช้งานง่ายเอ่อจ่ายเงินจ่ายเงินไม่ยากแล้วก็สามารถที่จะขอคืนได้ถ้ากรณีที่สินค้ามีปัญหาเช่นซื้อของไปเนี่ยมีมีเพื่อนบางท่านก็คือซื้อไปรู้สึกว่าจะมีขวดแตกอะไรต่างๆก็ขอคืนก็ขอคืนง่ายนะเออแล้วก็มีทีมงานดูแลให้ก็ถือว่าในระดับหนึ่งที่เป็นแอปที่ชื่อเพิ่งช่วงที่เปิดตัวใหม่ๆถือว่า ก็ดูแลดีนะครับใช้ใช้งานทีมงานก็ประสานงานให้ค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพูดไปเหมือนหาว่าอวยตัวเองนะครับแต่ทีมงานเต็มที่ที่จะตอบคำถามของคุณลูกค้าตลอดเวลานะครับผม
ผม คือนิดนึงผมอะเป็นผู้ถูกสัมภาษณ์ผมเป็นคนใช้งานนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ไม่ได้ไม่ได้ว่ามาถึงก็มามามาช่วยอวยอยู่เพียงอย่างเดียวจริงก็มี
<laughs> ครับผม ใช่ใช่
มีมีมีคุยกับทางคุณกิตไปแล้วว่าเฮ้ยมันก็มีหลายๆอย่างที่ทางทีมทีม
ใช่ก็
Youpik จะพัฒนาอยู่ใช่ไหมเออผมก็เลยมีมีข้อเสนอแนะนำไปนะครับซึ่งใครมีข้อเสนออะไรต่างเนี่ยก็สามารถฝากคอมเมนต์ไว้ได้ทีมงานเขาตอนนี้ดูอยู่เนาะทีมงานก็เฝ้าเฝ้าหน้าจออยู่นะครับ
ใช่ครับ ใช่ ใช่จะ ครับก็ได้เอาไปพัฒนาแอปเราต่อไปนะครับผมอ่า โอเคครับผม อ่าคำถามต่อไปครับผม อยากถามว่ามีวิธีการหรือขั้นตอนยังไงที่สามารถทำให้แชร์ชวนเพื่อนคนที่รู้จักเราหรือคนที่ไม่รู้จักเรานะครับมาผ่านรหัสคำเชิญเราได้ยังไงบ้างอะครับ
หรอเอออันนี้นะครับ
อ่า อาจจะเป็นเทคนิคได้ครับ
อ่าผมผมผมแยกอย่างนี้ อ่าขอแยกเป็นสองกลุ่มนะครับขอแยกเป็นสองสองกลุ่มก็คือว่ากลุ่มแรกเนี่ยนะครับเราเราจะแชร์โดยการชวนเพื่อนชวนคนรู้จักก่อนนะครับคือส่วนตัวผมเองอะตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมทดลองใช้นะวัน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 แรกก็คือที่ผมซื้อสินค้าเสร็จใช่ไหมวันนั้นน่ะคือด้วยส่วนตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก็มองว่าสินค้าที่มีอยู่อะครับบน Youpik ณณวันที่เปิดตัว มองว่าเพื่อนของเราหรือว่าญาติพี่น้องของเรา นะครับเอ่อว่าญาติพี่น้องของเราเนี่ยมีสินค้าตัวไหนที่เขากำลังจะหาหรือกำลังจะใช้เราก็แค่ เอาไปให้เขาดูแชร์ไปให้เขาเพราะว่าเราทุกคนเล่น Facebook ทุกคนมี ไลน์ ถูกต้องไหมอ่ะก็แชร์ไปเขาดูว่าอ๋อเนี่ยสนใจไหมตอนเนี้ยถ้าซื้อเนี่ยก็คือเอ่อสามารถซื้อได้เลยแล้วก็เอ่อมีโอกาสได้ส่วนลดด้วยก็ลองให้เขาเข้ามาดูก่อนโดยโดยว่าอ่ะถ้าเกิด
อืม
ถ้าเกิดอยากจะเข้ามาซื้อนะครับหรือเข้ามาดูเล่นดูเนี่ยก็ใช้รหัสเราก็ได้เข้ามาเพราะว่าตามตามตามกติกาของ Youpik คือต้องใส่รหัสอันนี้คือส่วนหนึ่งในคนใกล้ตัวนะครับแต่แต่สำหรับถ้าเป็นคนไกลตัวคือผมโชคดีนิดนึงเนาะผมเข้าใจว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้มีช่องทางโซเชียลมีเดียที่เป็นแพลตฟอร์มของตัวเองอย่างเช่นมี
ครับผม
channel YouTube ของตัวเองมีเพจ Facebook ของตัวเองอะไรพวกนี้อย่างของผมอ่ะอาจจะโชคดีส่วนหนึ่งว่าผมมีช่อง YouTube ของผมเองแล้วซึ่งหลายๆคนเนี่ยที่มาเป็นสมาชิก วี ไอ พี วันนี้ก็อาจจะเคยเคยผ่านหน้าผ่านตาช่องผมอยู่แล้วนะครับผมก็เลยทำทำคลิปแนะนำออกไปว่า Youpik คืออะไรแล้วก็มีประโยชน์กับเรายังไงนะครับโดยโดยที่ผมอ่ะไม่ได้โฆษณาเชิญชวนสักเท่าไหร่ในการที่ต้องมาสมัคร วี ไอ พี แต่ผมบอกว่าอ่ะสินค้าเนี่ยดียังไงให้ลองเข้ามาดูก่อนเข้ามาเล่นแต่ด้วยกติกายังไงก็ต้องใส่รหัสผมก็แค่ว่าอาจจะแปะรหัสของตัวเองไว้ที่ใต้คอมเมนต์ใต้โพสต์อะไรต่างๆเนี้ยนะครับไปทางช่องทาง YouTube ไปทางช่องทาง Facebook ก็เลยก็เลยว่ามีคนที่สนใจเข้ามาก็ใช้รหัสผมเข้ามาด้วยมีทั้งคนที่ผมรู้จักอยู่แล้วในการผมไปแนะนำเพื่อนนะครับที่ขายขายของออนไลน์เหมือนกันเนี่ยก็เขาก็เข้ามาลองทดลองใช้อาจจะครั้งแรกเนี่ยบอกเลยว่าไม่ต้องไม่ต้องสมัครไม่ต้องสมัคร
อืมครับผม
วี ไอ พี ก็ได้นะครับเพราะตัว Youpik เนี่ยสามารถเข้ามาก็ซื้อก็ได้เงินแต่ว่าถ้าเข้าถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยจะต้องใส่โค้ดก่อนเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดดูแล้วว่าสินค้า
อืม
วี ไอ พี หรือว่าสินค้าทั่วไปเนี่ยมันคุ้มค่าที่เราจะจะจะใช้งานหรือว่าจะกินจะใช้เป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้วเนี่ยก็ค่อยให้เขาสมัครซื้อสินค้า วี ไอ พี อ่าครั้งเดียวเพราะบอกครั้งเดียวเลยว่าตัว
อืม
Youpik ผมก็จะแนะนำแบบว่า Youpik ไม่ใช่ เอ็ม แอล เอ็ม แต่อาจจะแบบมีระบบเชิญตัวแทนเพื่อในช่วงแรกเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาใช้งานแล้วส่วนตัวผมเองอ่ะผมก็จะบอกเสมอว่า ตัวสินค้าคือผมมีเพจที่สำหรับขายสินค้าอยู่แล้วด้วยถ้า Youpik เอาสินค้าในหมวดกับเพจที่ผมมีมาขายอ่ะผมก็พร้อมที่จะเอาสินค้าไปแชร์ขายต่อแล้วก็มีรายได้จากจากจากค่าตอบแทนโดยผมไม่ต้องสต็อกของผมก็จะยกตัวอย่างประมาณนี้ นะครับก็พอออกไปก็รู้สึกว่าช่วงแรกก็คนยังไม่รู้จักแต่พอเพิ่มคนเริ่มรู้จักแล้วก็หลังจากที่เราแชร์เราทำคลิปของเราออกไปคือพยายามทำเป็นตัวเราครับไม่ได้เชิญชวนมาสมัคร วี ไอ พี เนี่ยแล้วก็เชิญชวนให้คนเข้ามาเลือกซื้อเลือกดูสินค้ามากกว่าก็มีคนเข้ามาเยอะขึ้นนะครับตอนนี้ก็ก็ วี ไอ พี เขายังเยอะที่เป็นใช้โค้ดของเขามา นะครับ
อ๋อก็คือสรุปเลยสั้นๆก็คือคุณเฟรนนะครับโพสต์ในช่องทางโซเชียลของตัวเอง
ใช่ครับ
อ่านะครับผมอ่า ต่อไปนะครับอ่าคุณเฟรนมีเทคนิคอย่างไรบ้างครับในการเติบโตกับ Youpik
เอ่อถามว่าเป็นเทคนิคไหมถือว่าเป็นขั้นตอนเป็นวิธีการดีกว่าจริงๆเมื่อสักครู่ก็บอกไปบ้างแล้วนะครับว่าเอ่ออันดับแรกเนี่ยผมครั้งแรกคือวันแรกที่ผมได้สิ่งอ่าทำการเขาเรียกอะไรนะทำการสั่งซื้อสินค้าอ่าบอกว่าทำคลิปวิธีการว่าเออสั่งซื้อสินค้ายังไงแบบง่ายๆนะครับแล้วก็
อ่าครับผม ครับผม สินค้าอ่าครับผม
Youpik เนี่ยมีมีมีการสร้างรายได้ยังไงบ้างนะครับก็ลงไปหลังจากนั้นเนี่ยผมก็สั่งสินค้ามาเพิ่มอีกสักประมาณ สองสาม ชิ้นในตัวสิ่งที่ผมได้ใช้ต้องเลือกสิ่งที่เราได้ใช้นะ
อ่าครับผม
อ่าสำหรับใครที่สั่งซื้อสินค้าบน Youpik ไปแล้วนะครับต้องเลือกสิ่งที่เราได้ใช้หลังจากนั้นผมก็ทำการรีวิวสินค้าว่าสินค้าที่ได้มา อ่ามันมีมีมีรูปลักษณะเป็นยังไงราคาเป็นยังไงแตกต่างจากช่องทางอื่นไหมแล้วก็ข้อดีของสินค้าคืออะไรผมก็ทำคลิปออกไปแล้วก็รีวิวตัวสินค้านะครับว่าเฮ้ยตัวสินค้าเนี่ยที่ผมได้มาเนี่ยมัน ก็ก็ค่อนข้างดีนะแล้วสีสันสวยงามคุณภาพดีนะครับแล้วเป็นของแท้แล้วเสร็จแล้วหลังจากที่ผมซื้อผมก็ได้อ่า cashback คืนกลับมานะครับซึ่งถ้าใครอยากจะลองเข้ามาใช้งานนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานได้โดยสมัครกดแค่แค่เพียงโหลดแอปแล้วก็ใส่รหัสคำเชิญผมก็แค่แปะรหัสคำเชิญไว้โดยไม่ได้เชิญชวนแบบแบบแบบบอกเลยว่าต้องมาสมัคร วี ไอ พี แต่ว่าลองเข้ามาดูก่อนว่าเออสินค้าเขามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ทำคลิปแชร์ออกไปแต่ว่าโชคดีว่าอาจจะเป็นเพราะโชคดีส่วนหนึ่งเพราะว่าตอนที่ทำคลิปแชร์ออกไปเนี่ยคนกำลังสนใจว่าดีว่าสินค้ามีอะไรบ้างก็ทำให้เกิดการแชร์หรือว่าการการเห็นจากคลิปของผมหรือว่าคอนคอนเทนต์เนื้อหาว่าเราเรารีวิวสินค้าให้แล้วเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับคราวนี้ถ้ามองในระยะยาวผมมองว่าหลายๆท่านเนี่ยที่ที่มีช่องทางโซเชียลมีเดียส่วนตัวครับไม่ว่าจะเป็นเพจเป็นกลุ่มเป็นเป็น YouTube Twitter Instagram ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะรีวิวสินค้าผมถ้าถามผมนะผมผมมองว่าแนะนำว่าให้เห็นว่าการใช้งานสินค้าจริงๆอ่ะเป็นยังไงแล้วสินค้าดีแค่ไหนสินค้าสินค้ามันตอบโจทย์เราไหมแล้วคุณเอาง่ายๆยกตัวอย่างว่าอ่ะของอ่ะของกินของใช้ได้ใช้อยู่แล้วเช่นยาสีฟันปกติคุณต้องซื้ออยู่แล้วใช่ป่ะเออแค่นี้แต่ปกติที่เราต้องซื้อเนี่ยก็คือต้องจ่ายเต็มแต่วันนี้
อืม ใช่ครับ อืม
แค่คุณเข้ามานะครับมามามาเป็น วี ไอ พี กับ Youpik เวลาคุณซื้อเองอ่ะ
อืม
คุณได้ cashback คืนมันก็จะถูกลงไปอีกแล้วทุกครั้งที่คุณซื้อ
อืม
มันก็ได้ได้ส่วนลดตลอดเวลาอยู่แล้วใช่ถูกต้องไหมอ่าเพราะฉะนั้นคือเราต้องมองให้เห็นข้อดีว่าของการเป็น
ถูกต้องครับ
วี ไอ พี คืออะไรแต่ผมจะพยายามไม่พูดในส่วนของว่าการสร้างรายได้จากว่าเออเพื่อนชวนเพื่อนมาแล้วได้เงินอะไรเงี้ยคืออันนั้นอ่ะมันเป็นผมมองว่าเป็นโบนัสของ Youpik เพราะว่าด้วยตัวระบบเท่าที่ผมศึกษา อันนี้ผมไม่รู้นะมุมจากมุมมองจากคนใช้งานเนาะคือจะตันไปที่ที่ระดับที่สามก็คือระดับของ partner ถูกต้องไหมครับเมื่อวันหนึ่งถ้าเราแบบเราไม่ได้สร้างฐานของของเราเองไว้คือให้เพื่อนรู้จักให้คนที่ใช้สินค้าประจำประจำอยู่รู้จักอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะไม่เกิดการซื้อขายเมื่อไม่เกิดการซื้อขายปุ๊บเมื่อทุกคนในเป็นระดับเท่ากันมันก็จะไม่มีส่วนต่างของรายได้ถ้าเราไม่ขายของเองอ่านะครับอันนี้ก็คือ
อืม
เอาง่ายๆเลยสรุปคือสินค้าที่ได้มาทำรีวิว แล้วก็ลองแชร์ไปในส่วนของโซเชียลมีเดียแนะนำเพื่อนแนะนำลูกค้าก็ตามว่าปกติคือใช้งานอยู่แล้ว
อืม อืม
ซื้อใช้เองอยู่แล้ว แต่ให้มาลองซื้อใน Youpik แล้วได้ cashback คืน อย่างนี้ดีกว่า แล้วก็เริ่มมีการขายออกไปเองบ้างนะครับ ส่วนส่วนในระยะยาวผมมองว่าถ้าเกิดเราสามารถสร้างสร้างช่องทางของตัวเองได้ เช่นเราไปสร้างช่อง YouTube ไปไปรีวิวสินค้าบน Youpik ซึ่งในช่วงแรกๆก็มีหลายคนทำแล้วก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดี
อ่า
ผมมองว่าดีดีที่สุดแล้วนะ เพราะว่ามันจะยั่งยืนกว่านะครับ อืมเอาประมาณนี้ประมาณนี้
อ่า ก็คือกล่าวโดยสรุปก็คือ อ่าคุณเฟนลองใช้สินค้าที่อยู่ใน
ครับ
Youpik ก็ลองดูก่อนว่าชีวิตชีวิตประจำวันของคุณอะทำอะไรบ้างเนาะแล้วเราก็อาจจะแบบเอ้ยซื้ออันนี้ลองมาลองใช้ดูมันดีแล้วเราก็แค่บอกต่อในช่องทางของเราเอง
อ่า อืม ใช่ครับ
อาจจะคิดคอนเทนต์ของเราเองนิดๆหน่อยๆหรือว่าไปโพสต์ในโซเชียลของเรา เนาะให้มันเกิดประโยชน์ก็คือคิดคิดซะว่าอะไรได้ที่ได้มาเอ้ยไม่ใช่ครับอ่าค่าคอมมิชชั่นที่ได้มาเนี่ย คือเป็นโบนัส
เป็นโบนัสเป็นโบนัสนะครับเพราะว่าเอาง่ายๆเลยคือผมตัวผมผมเข้าใจว่าตัว
อ่า นะครับผม
Youpik เนี่ยเป็น affiliate อย่างหนึ่งนะครับหลายๆคนอาจจะงงว่า affiliate คืออะไรเอาง่ายๆก็คือคือเอาของไปขายเอาของไปช่วยขายแล้วแล้วได้ค่าตอบแทนก็ได้เป็นเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยนั่นคือการทำ affiliate อะไรเงี้ยนะครับก็ผมก็มองว่ามันก็มีข้อดีนะ ถ้าเกิดว่าเราช่วยๆกันให้ให้ทาง Youpik เนี่ยมีการเพิ่มสินค้าด้วย อีกนานไหมครับ
ครับผม อีกอีกไม่นานครับ
อีกอีกไม่นานอีกไม่นาน
<laughs> คุณคุณไหมครับคำนี้
อีกไม่นาน เมื่อกี้บอกอะไรครับ หลังเก้าเดือนเก้า
อ่าเก้าเดือนเก้าแน่นอนครับ
เอ่อครับ อย่างอย่างของผมเองอะผมก็มีช่องทางที่เป็นเพจส่วนตัวไงผมก็อยากจะได้สินค้าในหมวดที่ผมขายไปฝากด้วยนะครับ
ครับผม ครับขอเวลาอีกไม่นานนะครับ
<laughs> เดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวโดนแบนหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวโดนแบนนะครับ
ครับผมโอเคครับอ่ะอีกคำถามหนึ่งครับทาง Youpik เนี่ยสามารถแชร์ผ่านช่องทางไหนได้บ้าง
เออสำหรับผมอะครับเออตอนนี้ผมไปได้ทุกช่องทางเลย เนาะก็คืออย่างอย่างตัว
อืม
ถ้าเป็นช่อง YouTube ผมจะทำช่อง YouTube ของผมเองอยู่แล้ว ผมก็แค่ว่าแชร์ว่าอ่าอาจจะนี้อาจจะเป็นแชร์วิธีการใช้งาน แล้วก็รีวิวสินค้าบ้างบนช่อง YouTube ของตัวเองนะครับ อันที่สองก็คืออ่าตัวขอพูดไปถึงของอ่าโซเชียลมีเดียเป็น Instagram ส่วนตัวผมเองอะผมไม่เล่น Instagram แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยเล่น Instagram อยู่ ซึ่ง Instagram มันก็จะเป็นในส่วนของสินค้า
อืม
คือเราต้องเลือกเลือกสินค้าให้ถูกกับช่องทางด้วยนะ
อ่าใช่ครับเข้าใจครับ
เข้าเข้าใจไหมคือ Instagram ก็อาจจะเป็นในหมวดของพวกแฟชั่น หรือว่าพวกอ่าสุขภาพความงาม
อาจจะเป็นพวก gadget อะไรอย่างนี้ที่มันใหม่ๆสำหรับเด็กวัยรุ่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
จะมีคนใช้เยอะ อะไรเงี้ย คือถ้า คือใช่ใช่ต้องดูด้วยต้องดูด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เหมาะกับให้เหมาะกลุ่มลูกค้ากับช่องทางว่าในช่องทางโซเชียลเนี่ยคนใช้งานอ่าเป็นเป็นคนกลุ่มไหนอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าเหมาะกับกลุ่มลูกค้า
แล้วเราก็แชร์ออกไปคือคนที่เล่น Instagram ผมผมว่าเข้าใจอยู่แล้วแหละว่าจะแชร์ออกไปเนี่ยแล้วจะมีคนมาติดตามคนสนใจยังไงได้บ้างสำคัญคือเราต้องเขียนรายละเอียด เรียกว่าเนื้อหาเนี่ยไม่บอกว่าข้อดีข้อเสียอ่าข้อไม่ใช่ข้อดีข้อเสีย ข้อข้อดีที่เอาไปใช้งานแล้วของสินค้าที่เราแชร์เป็นยังไง เช่นได้รับส่วนลดเท่าไหร่ถ้าเราแชร์ออกไป อันนี้หมายถึงว่าไม่ได้เขาเข้ามาสมัคร วี ไอ พี นะ ให้เขาเข้ามาซื้อก่อน เออถ้าเขาชอบยังไงอ่ะเขาติดตามอ่าแล้วเราค่อยอย่างเงี้ย
อืมมาลองใช้ก่อนเนาะเออ
คืออาจจะแบบเราทำรีวิวออกไปนะครับ เช่นเครื่องล้างหน้าอย่างเงี้ย เอ้ยใช้แล้วเป็นยังไงในราคาเท่าไหร่ ซึ่งปกติเนี่ยราคาอยู่อ่ะสมมติ สองร้อยเเก้าสิบเก้า วันนี้ซื้อใน Youpik เนี่ยนะฮะได้รับส่วนลดเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทอ่ะอย่างเงี้ยนะครับก็ให้ลิงก์เข้าไปแล้วก็เชิญชวนเข้ามาซื้อ อันนี้คือ Instagram อ่าอันดับที่สาม ผมว่าถ้าเป็นณปัจจุบันเนี่ยจะมีคนเล่น Twitter ค่อนข้างเยอะ Twitter นะครับเป็นแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียที่มีมีอัตราการเติบโตเป็นเปอร์เซ็นต์มากที่สุดในของประเทศไทยในรอบ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้น
อื ม
อ่า Twitter เอาง่ายๆเลยเวลาแชร์ออกไปเนี่ยนะครับให้แปะลิงก์ลงไปได้ แล้วก็เราเราจะให้คนเข้ามาเห็นตัวนี้ด้วยวิธีการง่ายๆ คือเรื่องของเนื้อหาที่เราแปะออกไป ก็อาจจะบอกว่าเนี่ยอุ้ยลองใช้ดูแล้วดีมากๆเลยราคาก็ถูกด้วย แล้วก็ใส่ลิงก์ลงไปแล้วก็อาจจะมีรูปนะครับ Twitter ใส่ได้หนึ่งรูปนะถ่ายได้ถ่ายได้ไม่เกินประมาณสี่รูปนะครับหรือหนึ่งคลิปวิดีโอ
อืม ก็ อาจจะแบบว่ามันมีเทรนอะไรช่วงนี้เราก็อาจจะ retweet อันนี้บ่อยๆแล้วเขาก็จะอาจอาจจะไปดูของเขาเองเนาะ
ใช่ retweet จริงจริงอีกอีกอันนึงนะครับให้อยากให้คนเห็นเยอะๆเนี่ยใส่แฮชแท็กที่
<chuckles> ครับ อ่า
ที่เป็นยอดนิยมประจำวัน คนเล่น Twitter เข้าไปลองดูนะครับแฮชแท็กยอดนิยมประจำวัน อันนี้ก็มีโอกาสที่จะคนที่เห็นเยอะขึ้น แต่สำคัญคนจะกด retweet หรือว่ากดตามเนี่ยอยู่ที่รูปภาพแล้วก็แคปชั่น ลองคิดแคปชั่นผมว่าหลายๆคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์อยู่แล้วเนี่ยน่าจะเห็นแคปน่าจะรู้วิธีการเขียนแคปชั่นอยู่บ้างแล้ว อย่างเงี้ยแล้วลองลงไปทำช่องทำช่องทาง Twitter ของตัวเอง แล้วก็ใส่แฮชแท็กยอดนิยมประจำวันแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องกับสินค้า แล้วก็เชิญชวนเข้ามานะครับลองดูก็ได้นี่เป็นช่องทางที่สามนะครับต่อไปช่องทางที่สี่นะครับจะเป็นโซเชียลมีเดียอันนี้ยอดที่เล็กคือ Facebook นะครับ Facebook เนี่ยมีอยู่สี่ช่องทางนะครับอ่ามันมีอยู่สี่ สี่แพลตฟอร์มเมนูก็คือ Facebook Profile คือ Facebook เราเองนะ Facebook อันที่สองคือ Facebook Group นะครับ Facebook Page แล้วก็ Facebook Marketplace นะครับไล่ทีละอันโปรไฟล์ของเราเองนะคนที่เห็นก็คือใครเพื่อนในเฟซอย่างเดียวญาติพี่น้องอ่าอย่างเงี้ยรู้ต้องไหมอ่าถ้าเราจะแค่ว่าให้เชิญชวนคนเข้ามาซื้อโดยอ่าในกลุ่มเพื่อนหรือญาติพี่น้องเราก็แค่แชร์ไปที่โปรไฟล์แล้วก็ใส่แคปชั่นที่เกี่ยวข้องหรือว่าดูว่าเพื่อนเราเนี่ยอย่างที่บอกตอนแรกเขาใช้สินค้าอะไรอยู่นะครับเขาสามารถที่จะใช้หรือมีมีรายได้อะไรนะใช้งานจากตัวไหนได้บ้างก็แชร์ออกไปให้เพื่อนเรา
อ่า
อันนี้คือ Facebook Profile ก็คือ Facebook ส่วนตัว
อืมครับผม
Facebook Group โหในประเทศไทยในกลุ่มเยอะมากบางกลุ่มเนี่ยเปิดให้ขายสินค้า บางกลุ่มเนี่ยเป็นการแชร์สามารถที่ไปแชร์การขายสินค้าได้ ลองดูว่าสินค้าตัวไหนเหมาะกับกลุ่มไหน ลองเข้าไปค้นหาดูเข้าไปเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นๆแล้วก็ลองแชร์สินค้าออกไปนะครับแต่พวกกลุ่มเนี่ยอย่าแชร์บ่อยเพราะว่าเขาจะแบนได้ก็ต้องดู
อืม <chuckles> เหมือนเป็นสแปมใช่ไหมครับ <chuckles> โอเค
นะครับใช่ สาม Facebook Page เพจก็คือเพจเพจของเราที่เราขายสินค้าอยู่แล้วนะครับอาจจะเป็นเพจที่ตั้งขึ้นมาคนอาจจะยังจะยังไม่เยอะไม่เป็นไรลองแชร์ออกไปก่อนนะครับอย่างน้อยเนี่ยแชร์สักถ้ามีเพจส่วนตัวอย่างเงี้ยนะครับดูสินค้าที่เหมาะกับเพจของเราแชร์ออกไปอย่างน้อย หนึ่งถึงสาม ครั้งต่อวันนะครับเลือกสินค้าแชร์ออกไปแต่ว่าตอนนี้สินค้าของ Youpik อาจจะยังไม่มากเพราะเมื่อเมื่อวันหนึ่งที่สินค้ามันเยอะขึ้นน่ะผมว่าโอกาสที่จะแชร์แล้วมีคนสนใจสินค้าเนี่ยก็น่าจะเยอะขึ้นตามนะครับคราวนี้ก็ลองแชร์เข้าไปแล้วก็เลือกสินค้าให้เหมาะนะหลังจากนั้นก็แปะลิงก์ให้เขากดเข้ามากดสั่งซื้อเพื่อได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับสี่นะครับก็จะเป็น
อ่าครับผม อืม
Facebook Marketplace Marketplace ลองเข้าไปเล่นดูนะครับมันเหมือนว่าเราไปประกาศขายสินค้า
อื
ประกาศขายสินค้านะครับเอ่อเวลาเข้าไปเนี่ยเราสามารถที่จะแปะลิงก์แปะรูปแล้วก็ช่องทางการติดต่อได้เราก็แค่เข้าไปโพสต์ประจำประจำอันนี้ก็จะมีโอกาสว่าให้คนเนี่ยเห็นมากขึ้นนะครับลองเข้าไปใช้งานกันดูเนาะเอ่อคราวนี้ ต่อมาก็อันนี้สี่ช่องทางแล้วใช่ไหมช่องทางที่ห้าก็คือใครที่มี
อ่า
ไลน์ แอดนะครับหรือ ไลน์ ไลน์ Business นะฮะ ไลน์ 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 Official Account ต่างๆเนี่ยก็ลองสามารถที่จะ broadcast หรือว่าแชร์ลงไปตามกลุ่มตามฐานลูกค้าที่เรามีก็ได้แต่ ไลน์ เนี่ยอันนี้นิดนึงไม่ค่อย work คือจะแชร์บ่อยเดี๋ยวคนจะแบนได้นะครับให้แชร์บอดีบดี
ครับผม
นะครับอย่างเช่นอาทิตย์นึง
คนเขาจะรำคาญได้
ไลน์ไลน์เนี่ยอาจจะอาทิตย์นึงอาทิตย์นึงสองครั้งก็พออะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าเออวันนี้เรามีสินค้าอะไรมาแนะนำนะครับซึ่งเอ่อรายละเอียดพวกเนี้ยนะครับทาง
<laughs> ครับผม อ่า
Youpik อาจจะช่วยแนะนำในอนาคตแล้วก็ได้หรือว่าถ้าเกิดใครเอ่อเคยตาม YouTube ของผมเองหรืออะไรเงี้ยผมอาจจะทำคลิปมาช่วยแนะนำอีกทีนึงให้ทุกคนเนี่ยรู้วิธีการช่องทางได้อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยก็ก็ต้องฝากทีมงาน Youpik ด้วย <laughs> นะช่วย
ได้ครับ
ช่วยช่วยในส่วนของเอ่อการที่จะที่จะแบบให้ให้สินค้ามีน่าสนใจเยอะขึ้นเนาะอะไรเงี้ยนะครับ
ยังไงยังไงก็ให้โอกาสเราก่อนนะครับโอเคครับคำถามต่อไปเลยคือดีหลังจากที่คุณเฟรนถามมาอ่าอธิบายมาครับในการแชร์ทั้งห้าช่องทางเนี่ยผมอยากรู้ว่าสมมุติว่าถ้าผมทำเนี่ย แชร์ผ่าน Facebook หรือว่าแชร์ผ่าน YouTube เนี่ยอะไรมันดูมีประสิทธิภาพมากกว่ากัน
เออ
ถ้าในความคิดของคุณเฟรนเลย
คือถ้าจะให้ไวอ่ะถ้าเป็นกระแสให้ไวก็ต้องผ่าน Facebook
อ่า
เพราะว่า YouTube เนี่ยถ้าเราไม่มี channel ของตัวเองอ่ะเราถ้าเราไปไปแปะไปแปะไว้เฉยเนี่ยโอกาสที่คนจะมาเห็นโดยเราไม่ทำโฆษณาเนี่ยมันน้อยนะครับแต่ว่าในอนาคตถ้าสินค้าตัวไหนเนี่ยมีค่ามีค่าตอบแทนที่เป็นค่ารายได้อย่างเป็นลักษณะของค่าคอมมิชชั่นที่ที่ค่าคอมมิชชั่นที่พอจะสูงในระดับหนึ่งเนี่ยในอนาคตเราอาจจะทำเพจขึ้นมาเพื่อรีวิวสินค้าโดยเฉพาะแล้วก็ยิงโฆษณาออกไปให้คนเข้ามาเห็นเยอะขึ้นก็ได้แต่ต้องลองดูเนาะซึ่งตอนนี้โดยค่าคอมมิชชั่นส่วนใหญ่อาจจะยังไม่ได้เยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะในการยิงโฆษณาบน
ครับผม อืม อืม อืม
Facebook นะครับหรือว่า YouTube อะไรเงี้ยนะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าถ้าเป็นกระแสได้ค่อนข้างรวดเร็วเนี่ยบน
อืมครับผม
Facebook จะดีกว่า YouTube เป็นเรื่องของการรีวิวสินค้าเวลาวิธีการใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยก็เหมาะที่ไปแปะบน YouTube ก็ได้
ก็คือถ้าเน้นความรวดเร็วก็ให้ไปแปะใน
Facebook ใช่ใช่นะครับแต่ทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อนะไม่มีอะไรที่จะได้มาแต่วันแรกโอกาสน้อยมากนะครับเราต้องทำแบบสม่ำเสมอ
อ๋อ นะครับ มันต้องค่อยๆปูพื้นไปนะครับ
ใช่ต้องค่อยปูพื้นไปให้คนรู้จักว่าเราทำอะไรอะไรเงี้ยเราสินค้าเรามีอะไรเหมาะกับใครอะไรยังไงนะครับค่อยๆปูพื้นไปเราอาจจะเอ
เหมือ่นโปรโมทช่องทางโซเชียลเราเองไปด้วยอ่า
อ ใช่เราอาจจะเปิดเพจขึ้นมาก็ได้นะครับเป็นเพจเกี่ยวกับสินค้าลองดูว่าตอนนี้
ครับผม
Youpik มีสินค้าหมวดไหนก็เปิดเพจเกี่ยวกับหมวดนั้นขึ้นมาแล้วก็เอาสินค้าในหมวดไปลงหลังจากนั้นเนี่ยก็คือเอ่อพยายามเชิญชวนให้คนเข้ามารู้จักเพจของเรานะครับอาจจะได้ไปแปะตามโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับหรือไปทำใน
ที่
Twitter ก็ได้นะครับอะไรเงี้ยในถ้าเราไม่ทำโฆษณานะนะครับแต่พอดีว่าหลายๆผมเข้าใจหลายๆท่านเนี่ยไม่ได้มีช่องทางตัวเองเพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้ใช้เอ่อเขาเรียกอะไรใช้ความขยันในการโพสต์นิดนึงนะครับ
อ่า